ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 1 สถาบันสอนวิชาบูแห่งประเทศอูอัน เมืองเจียงหลินอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่หนาวเหน็บทุกสิ่งอยู่ในสภาพที่รกร้าง ในจัตุรัสขนาดใหญ่มีผู้คนมากมายหินศิลาดำชิ้นหนึ่งสูงถึง2 ฟุตตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางบนหินศิลาดำถ้อยคำอันยิ่งใหญ่ของคำว่าวิชาบูมันช่างน่าทึ่งเหลือเกิน ในวันนี้เป็นวันรับสมัครของสถาบันสอนวิชาบูแห่งประเทศอูอันเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีในเมืองเจียงหลินสามารถสมัครได้ทั้งหมดตราบใดที่ผ่านการทดสอบพวกเขาก็จะสามารถเข้าไปฝึกฝนในสถาบันสอนวิชาบูเป็นเวลา 3 ปีและกลายเป็นนักบูที่ทุกคนชื่นชม คนต่อไปลู่ฝาน ตามผู้ตรวจการด้วยเสียงตะโกนชายหนุ่มอายุ 17 ปีก้าวออกจากฝูงชนเขาร่างผอมเพรียวใบหน้าหล่อเหลาสวมใส่ชุดนักบูสีขาวและที่หน้าอกของเขามีโลโก้ของตระกูลลู่แห่งเมืองเจียงหลิน เดินอย่างช้าๆลู่ฝานเดินไปถึงข้างห้างหินศิลาดำและตั้งท่าทางของเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น อาจารย์ของสถาบันสอนวิชาบูที่ยืนอยู่ข้างๆพยักหน้าเล็กน้อยเขาชื่นชอบสายตาของลู่ฝานอย่างยิ่งมันมีพลังมาก ลู่ฝานชกต่อยที่หินศิลาดำที่อยู่ข้างหน้าเขา ทันใดนั้นหินศิลาดำก็สว่างขึ้นมาเผยให้เห็นบรรทัดข้อความทำให้ทุกคนในจัตุรัสมองเห็นได้ชัดเจน แดนฝึกร่างชั้น3ระดับต่ำ มีเสียงเยาะเย้ยดังขึ้นในจัตุรัสอาจารย์ในสถาบันสอนวิชาบูที่รู้สึกเห็นชอบจากเดิมก็ขมวดคิ้วขึ้นมา แค่แดนฝึกร่างชั้น3ก็กล้าที่จะขึ้นมาอวดดีอยากจะให้ฉันขำตายงั้นเหรอ นี่เป็นลู่ฝานไอ้ขยะของตระกูลลู่ไม่ใช่เหรอทำไมผ่านไปตั้งหลายปีแล้วเขายังอยู่ในระดับแดนฝึกร่างชั้น3ช่างเป็นไอ้ขยะที่ไร้ประโยชน์จริงๆเขาอายุเกือบ18แล้วไม่ใช่เหรอ และคาดว่าเขาคงไม่สามารถพัฒนาถึงระดับพลังปราณในชีวิตนี้ได้หรอก ลงมาเถอะอย่าขายหน้าอีกเลย หน้าของตระกูลลู่พวกนายถูกไอ้ขยะอย่างนายทำลายทิ้งหมดแล้ว การเยาะเย้ยแต่ละเสียงผสมกับการหัวเราะเยาะลู่ฝานแอบกัดฟันของเขาและหมัดที่กำแน่นของเขานั้นเพราะใช้แรงเกินไปและทำให้เล็บของเขาทิ่มแทงเข้าไปในเนื้ออย่างลึกล้ำลู่ฝานหันศีรษะมองไปทางที่พ่อเขาที่นั่งอยู่ข้างๆชายผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นพยัคฆ์พลังปราณแห่งตระกูลลู่นั้นสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง เสียงถอนหายใจราวกับดังก้องอยู่ในหูของลู่ฝานเขากัดฟันและลู่ฝานก็เดินลงมา คนต่อไปลู่หมิง ผู้ตรวจการยังคงเรียกชื่อต่อไปและชายหนุ่มที่อายุราวๆกับลู่ฝานก็เดินออกมาชนกับลู่ฝานที่ไหล่พร้อมๆกันและเยาะเย้ยว่าไอ้ขยะจะให้นายลองดูว่านักบูคืออะไร ลู่ฝานถูกเขาชนจนโซเซเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้โจมตีเขาก้าวออกไปโดยไม่พูดอะไรลู่หมิงซึ่งเดินไปข้างหน้าหินศิลาดำออกหมัดชกต่อยด้วยความแรงและด้วยเสียงอู้อี้หินศิลาดำก็ระเบิดออกเป็นแสง แดนฝึกร่างชั้น8ระดับสูง ทันใดนั้นฝูงชนก็อุทานด้วยเสียงความประหลาดใจและแม้แต่ผู้ตรวจการก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาในเวลานี้ ลู่ฝานหันศีรษะไปดูคำว่าแดนฝึกร่างชั้น8ที่เปล่งประกายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้บนหินศิลาดำม่านตาของเขาหดตัว ฝูงชนโดยรอบเริ่มที่จะชื่นชมยินดี แดนฝึกร่างชั้น 8 เลยเสี่ยวลู่หมิงของตระกูลลู่นั้นทรงพลังจริงๆฉันว่าเขาจะเป็นหัวหน้าคนต่อไปของตระกูลลู่ นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วเมื่อเทียบกับน้องไอ้ขยะของเขาลู่หมิงถึงเป็นคนที่ถูกคัดเลือกอย่างไม่ต้องสงสัยดูการฝึกฝนวิชาบูของเขาสิ ฉันว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานเขาก็จะสามารถพัฒนาจนไปมีพลังปราณได้ เมื่อถึงเวลานั้นเมืองเจียงหลินของเราก็จะมีนักบูเพิ่มขึ้นมาอีกคนแล้ว ลู่หมิงเป็นความภาคภูมิใจของเมืองเจียงหลินของเราเลยทีเดียว ลู่หมิงที่ได้ใจได้อาแขนเพื่อรับเสียงเชียร์จากฝูงชนอาจารย์ของสถาบันสอบวิชาบูที่นั่งอยู่ข้างๆต่างก็ปรบมือเบาๆและพวกเขาก็รับนักเรียนเพิ่มเข้ามาอีกคนอายุ 18 ปีแดนฝึกร่างชั้น 8 ผลลัพธ์นี้มันก็พอจะผ่านเข้ารอบได้ หลังจากที่ลู่หมิงลงมาผู้ตรวจการก็ได้อ่านชื่อบุคคลต่อไปอีกครั้ง คนต่อไปจางเยเว่หาน สาวน้อยงามสง่าเดินออกมาสวมใส่ชุดกระโปรงยาวแต่นางกลับงดงามยิ่งนัก ริมฝีปากสีแดงสดใสดวงตาที่สวยงามเอวเล็กดั่งกำมือผมดำเหมือนน้ำตกจางเยเว่หานเดินไปที่หินศิลาดำ และใช้ฝ่ามือตบเข้าที่หินศิลาดำ เสียงแตกสลายที่ชัดเจนก็ได้ดังขึ้นมา จากนั้นหินศิลาดำก็ส่องแสงประกายเจิดจ้าขึ้นมา แดนฝึกร่างชั้น 9 ระดับสูง ทุกคนที่อยู่ในสถานที่ต่างหายใจเข้าลึกๆเหล่าอาจารย์ของสถาบันสอบวิชาบูก็ต่างพากันยืนขึ้นมาในเวลานี้สายตาจ้องมองไปที่จางเยเว่หานอย่างแน่นหนาและในที่สุดก็พบต้นกล้าที่ดี หัวหน้าของตระกูลจางหัวเราะจนหุบปากไม่อยู่แล้วและหัวหน้าตระกูลทั้งสองที่อยู่ข้างๆเขาเริ่มจับมือเพื่อแสดงความยินดีกับหัวหน้าตระกูลจางมีลูกสาวเช่นนี้หนึ่งคนตระกูลก็จะเจริญรุ่งเรือง แดนฝึกร่างชั้น 9 เลยทีเดียวจางเยเว่หานช่างน่าทึ่งจริงๆคุณคือเทพธิดาของฉัน ปรากฏว่าผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุดในเมืองของเราคือจางเยว่านนั่นเอง คราวนี้ตระกูลจางจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งแล้ว จางเยว่านคุณคือไอดอลของผู้หญิงของเรา เสียงตะโกนอย่างบ้าคลั่งดังขึ้นและบนใบหน้าของจางเยว่หานเต็มไปด้วยรอยยิ้มโค้งคำนับให้กับทุกคนดวงตาสวยสะกดมองไปที่ผู้ชมลู่หมิงก็ปรบมืออยู่ในฝูงชนด้วยท่าทางโล่งใจอย่างไรก็ตามเมื่อสายตาของจางเยว่หานสบเข้ากับลู่ฝานสายตาของเธอกลับผันผวนเล็กน้อย จากนั้นก็หันหน้าหนีไปทางอื่น ลู่ฝานรู้สึกไม่ดีขึ้นมาทันทีในเวลานี้จางเยว่หานได้เดินลงมาแล้วและก็เดินออกจากฝูงชนไป ลู่ฝานเดินตามไปอย่างรวดเร็วและหลังจากเดินวนไปมา ในที่สุดจางเยว่หานก็หยุดอยู่ในตรอกร้างที่ไม่มีผู้คนแห่งหนึ่ง ลู่ฝานก็ได้หยุดลงเช่นกันและมองไปที่จางเยว่หานโดยไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองไปที่เธอเล็กน้อยลู่ฝานกล่าวว่าเยว่านเธอเป็นอะไรไปเหรอ จางเยว่านกัดริมฝีปากของเธอราวกับว่าเธอตัดสินใจแล้วเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่าลู่ฝานเราไม่สามารถคบกันได้อีกต่อไปแล้ว ลู่ฝานรู้สึกเพียงราวกับเขาถูกฟ้าอย่างแรงไม่มีใครรู้ว่าเขาและจางเยว่หานแอบคบกันมานาน3 ปีแล้ว ทำไมเหรอ เสียงของลู่ฝานได้แหบแห้งเล็กน้อยแล้ว เพราะว่าฉันได้สอบเข้าสถาบันสอบวิชาบูแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตัวตนของพวกเราก็จะต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง ฉันจะกลายเป็นนักบูและนาย คำพูดของจางเยหวันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นโดยไม่สนใจเลยว่าคำพูดของเธอจะทำร้ายจิตใจของลู่ฝานมากแค่ไหน ลู่ฝานรู้สึกว่าถึงร่างกายของตัวเองสั่นเทาเล็กน้อยและพูดว่าและผมก็เป็นแค่ไอ้ขยะคนหนึ่งใช่ไหม จางเยว่หานไม่ได้ตอบอะไร แต่ในสายตาของเธอกลับให้คำตอบกับลู่ฝานไปแล้ว ลู่ฝานกล่าวต่อไปว่าที่เธอสามารถสอบเข้าสถาบันสอบวิชาบู มันก็เป็นเพราะผม จางเยว่านกัดฟันและพูดว่าฉันรู้ยาที่นายให้ฉันมา ฉันก็จะคืนให้นายทั้งหมดในอนาคต รอให้ฉันเข้าไปในสถาบันสอบวิชาบู ฉันก็จะนำยาที่ดียิ่งขึ้นมาให้นายแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นเราก็ได้จบกันแล้ว ลู่ฝานถอยหลังไปสองก้าวราวกับว่าเขาไม่รู้จักผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าเขาอีกต่อไปแล้ว จางเยว่หานหยิบจี้หยกจากที่หน้าอกของเธอออกมามันเป็นของขวัญที่ลู่ฝานมอบให้กับเธอ ลู่ฝานจำได้ว่าในคืนนั้นจางเยว่หานนอนอยู่ในอ้อมแขนของเขาและรับจี้หยกไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสุข แต่ตอนนี้จางเยหวานก้าวไปข้างหน้าและใส่จี้หยกกลับเข้าไปในมือของลู่ฝานและกล่าวว่าลู่ฝาน ฉันหวังว่าหลังจากที่นายออกไปแล้วนายจะไม่บอกความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่น ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายที่นายทำให้กับฉันโอเคไหม ลู่ฝานบีบจี้หยกในมืออย่างแน่นหนาแล้วพูดว่าไม่ต้องกังวลเราไม่เคยคบกันมาก่อน หลังจากพูดจบลู่ฝานก็กระแทกจี้หยกในมือลงกับพื้นสายตาของจางเยว่หานสั่นไหวแต่ก็ไม่ได้เก็บจี้หยกขึ้นมาถอยหลังไป2-3 ก้าวจางเยว่านกล่าวว่าลู่ฝานยอมรับความจริงหน่อยเถอะ นายก็รู้ ระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ลาก่อน จางเยว่หานดูเหมือนจะไม่เต็มใจที่จะพูดอะไรกับลู่ฝานอีกเลยและจากไปอย่างรวดเร็ว ลู่ฝานเฝ้ามองดูเงาหลังของเธอไม่สามารถซ้อนทับผู้หญิงที่น่ารักที่อยู่ข้างๆเขากับผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าเขาในใจได้ เป็นไปไม่ได้ ก่อนหน้านี้ตอนที่จางเยว่หานคบกับเขาเธอไม่เคยพูดแบบนี้กับเขามาก่อนเลยตอนที่เขาแอบมอบยาสมุนไพรที่ตัวเองไม่ยอมกินให้เธอเธอก็ไม่ได้พูดคำนี้เลย ลู่ฝานยืนอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานและทันใดนั้นท้องฟ้าก็โปรยปรายไปด้วยหิมะ สิ่งของและทิวทัศน์รอบกายยังคงเดิมแต่หญิงคนนั้นกลับไม่ใช่คนเดิมแล้ว ลู่ฝานเดินกลับไปที่จัตุรัสด้วยความสิ้นหวังในขณะนี้คนอื่นๆยังคงสนุกกับการทดสอบ ทันใดนั้น ลู่ฝานเห็นจางเยว่านที่กำลังคุยเล่นอย่างมีความสุขกับพี่ชายของเขาลู่หมิงในระยะไกลและในเวลานี้ลู่หมิงยังได้มอบกระบี่ของเขาเองให้กับเธอเป็นของขวัญจางเยว่านกลับยอมรับมันด้วยความเขินอาย อันที่จริงนั่นถึงเป็นเหตุผลที่แท้จริงนั่นถึงคือเหตุผลที่แท้จริง ลู่ฝานหัวเราะคิกคักและหันหลังเดินจากไปด้วยความโศกเศร้าอย่างไม่รู้จบในหัวใจของเขา สักวันหนึ่งเธอจะต้องเสียใจแน่นอน มันต้องมีสักวันหนึ่ง หลังจากเดินวนไปมาลู่ฝานก็ได้เดินมาถึงที่หน้าร้านแห่งหนึ่ง นี่คือร้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ทรุดโทรมไม่มีป้ายชื่อและแหล่งลูกค้าก็ย่ำแย่มากหาเลี้ยงชีพด้วยการขายเหล้าและอาหารทานเล่นเล็กๆน้อยๆในวันธรรมดานายของร้านเป็นชายชราผู้ย่ำแย่ลู่ฝานมักเรียกเขาว่าลุงเฒ่าหูชายชราคนนี้มีอาการมึนเมามาโดยตลอดวันนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกันลู่ฝานได้เดินมาถึงที่ประตูของเขาแล้วและเขายังคงนอนหลับสบายโดยมีขวดเหล้าอยู่ในอ้อมแขนของเขา โต๊ะและเก้าอี้ที่ทรุดโทรมเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าฝุ่นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและก็ยังสามารถมองเห็นหนูสองสามตัวที่วิ่งเล่นอยู่ตรงมุมห้องแต่ลู่ฝานกลับชอบที่นี่เพราะมันเงียบสงบ ไม่มีการเยาะเย้ยหรือเสียดสี ลุงเฒ่าหวูขอเหล้าให้ผมหน่อย ลู่ฝานเคาะที่เคาน์เตอร์แล้วลุงเฒ่าหวูถึงลืมตาขึ้นมา เมื่อมองขึ้นไปที่ลู่ฝานลุงเฒ่าหวูก็ยื่นมือออกมาก่อนและลู่ฝานก็หยิบเหรียญเงินหลายอันออกมาแล้วโยนมันลงบนเคาน์เตอร์ ลุงเฒ่าหวูเก็บเหรียญก่อนแล้วจึงยื่นขวดเหล้าในมือให้ลู่ฝานและพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยชัดเจนเล็กน้อยว่ายังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งให้คุณไปเลย ถ้าดื่มไม่หมดก็ให้นำมันกลับมาให้ฉัน ลุงเฒ่าหวูยิ้มและหยิบชามที่มีรอยแตกออกมาแล้ววางบนเคาน์เตอร์ ลู่ฝานหยิบขวดเหล้าและชามไปหาโต๊ะที่หนึ่งแล้วนั่งลงเทเหล้าหนึ่งชามเงยหน้าขึ้นแล้วดื่มลงไปคำหนึ่งใหญ่ๆเหล้าเข้มข้นเข้าสู่ช่องท้องจากลำคอของเขาและในไม่ช้าลู่ฝานก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองร้อนขึ้นราวกับว่ามีเปลวไฟลุกโชนอยู่ในร่างกายของเขา เหล้าชั้นดี ลู่ฝานถอนหายใจด้วยความชื่นชมเหตุผลที่สองที่เขาชอบร้านนี้ก็เพราะว่าเหล้าของที่นี่เข้มข้นมากและแตกต่างจากที่อื่น ลุงเฒ่าหูยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องพูดถึงก็ไม่ดูว่าเป็นเหล้าบ้านใครลู่ฝาน นายโดนกระทบจิตใจมาอีกแล้วหรือ ลุงเฒ่าหูยิ้มอย่างขมขื่นแล้วกล่าวว่า มีวันไหนที่ฉันจะไม่โดนกระทบล่ะ เล่าหูกล่าวว่าอย่าพูดอย่างนั้นคุณไม่รู้สึกหรือว่าการอยู่รอดจนถึงตอนนี้มันก็ถือเป็นปาฏิหาริย์แล้วไม่ใช่หรือฉันยังจำได้ว่าครั้งแรกที่คุณเดินเข้ามาในร้านของฉันคุณผอมเหมือนลิงน้อยตัวหนึ่งเกือบจะตายแล้วด้วยซ้ำดูที่คุณตอนนี้สิทุกอย่างเป็นปกติ ลู่ฝานหัวเราะขึ้นมาแต่สิ่งที่ลุงเฒ่าหูพูดนั้นถูกต้องตอนเด็กคุณหมอเคยวินิจฉัยว่าและเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไม่ถึง12ปีอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เขาอายุ17แล้วและก็ยังสบายดีมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จริงๆลู่ฝานหันไปหาลุงเฒ่าหูและพูดว่านั่นอาจเป็นเพราะเหล้าของคุณดีด้วย มีแสงประหลาดแวบเข้ามาในดวงตาของเฒ่าหูและเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าแน่นอนเหล้าของฉันดีที่สุดแน่นอน ลู่ฝานถอนหายใจและพูดว่าผู้หญิงของฉันทิ้งฉันเพราะฉันเป็นคนไร้ค่า ลุงเฒ่าหูหรี่ตาและกล่าวว่างั้นนางจะต้องเสียใจทีหลังอย่างแน่นอน ลู่ฝานหัวเราะและพูดว่าลุงเฒ่าหูขอบคุณที่ปลอบใจฉัน ลุงเฒ่าหูยิ้มและพูดว่าเชื่อฉันเถอะนี่ไม่ใช่การปลอบใจ ลู่ฝานเทเหล้าให้ตัวเองอีกชามแล้วพูดว่าน่าเสียดาย เกรงว่าฉันจะไม่สามารถมานั่งดื่มเหล้าของคุณได้อีกแล้วในอนาคต รอยยิ้มบนใบหน้าของลุงเฒ่าหูจางลงและเดินออกจากด้านหลังเคาน์เตอร์และพูดว่าทำไมเหรอคุณจะจากไปแล้วเหรอ ลู่ฝานพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ฉันกำลังจะจากไป การคัดเลือกของสถาบันสอนวิชาบูในปีนี้ฉันไม่ผ่านอีกแล้วฉันอายุ17ปีแล้วและอย่างมากที่สุดฉันก็มีเพียงโอกาสทำการทดสอบครั้งสุดท้ายในครั้งต่อไปในปีหน้าและปีที่3แต่ทางตระกูลจะไม่ปล่อยให้ฉันขายหน้าพวกเขาจนสุดหรอก น่าจะปล่อยฉันออกไปหลังจากเทศกาลเซ่นไหว้ประจำปีในปีนี้แล้วและฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะถูกปล่อยไปตรงไหนแต่ฉันแน่ใจว่าฉันจะไม่ได้กลับมาที่นี่แน่นอน ลุงเฒ่าหูเดินโซเซและนั่งลงตรงข้ามกับลู่ฝานและพูดว่าช่างน่าสังเวชแบบนี้เชียว ลู่ฝานพยักหน้าและกล่าวว่าใช่มันช่างน่าสังเวชเหลือเกินลุงเฒ่าหูก่อนที่ฉันจะจากไปฉันจะซื้อเหล้าของคุณอีก 2-3 ขวดและเตรียมมันไว้สำหรับดื่มระหว่างทาง ลุงเฒ่าหูพูดว่าไม่มีปัญหาฉันจะเตรียมไว้ให้คุณหลายๆขวดอย่างแน่นอน แต่ฉันกลับคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องจากไป ทำไมปีหน้าคุณไม่ลองดูอีกสักครั้ง บางทีคุณอาจจะสอบผ่านก็ได้ ลู่ฝานหัวเราะขึ้นมาแต่รอยยิ้มของเขานั้นดูเศร้าเล็กน้อย สอบผ่านงั้นเหรอฉันไม่ได้คาดหวังกับสิ่งนี้อีกต่อไปแล้ว ลุงเฒ่าหูกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่ฝึกบูอีกแล้วหรือ ในเวลานี้สายตาของลู่ฝานก็แหลมคมขึ้นทันใดและกล่าวว่าฉันจะฝึกฝนต่ออย่างแน่นอนวิชาบูคือทุกสิ่งสำหรับฉันแม้ว่าทั้งชีวิตของฉันอาจจะไม่สามารถรวบรวมตัวกลายเป็นพลังปราณได้ฉันก็ภูมิใจในตัวเองในฐานะที่เป็นนักบู การแสดงออกของลุงเฒ่าหูเปลี่ยนไปเล็กน้อยราวกับว่าเขาไม่คาดคิดว่าลู่ฝานยังจะสามารถพูดคำที่น่าภาคภูมิใจเช่นนี้ออกมาในเวลานี้ได้ ลุงเฒ่าหูคร่ำครวญเบาๆสายลมหนาวเย็นพระจันทร์ไม่เต็มดวงป่านนี้ฝนตกหนักหิมะก็ดูน่าเศร้า เมื่อไหร่คลื่นชีวิตอันขมขื่นจะสงบลงคนเมาจะคลายความโศกเศร้านับพันๆเมื่อนึกถึงเส้นทางการฝึกวิชาบูนับ10 ปีน้ำตาก็ไหลลงเข้าในถ้วยบรรดาผู้ที่มีฟ้าอยู่ในใจจะไปก่อนใครจะไปเข้าใจและใครจะอยู่ด้วย ลู่ฝานฟังบทกวีของลุงเฒ่าหูด้วยความเศร้าในดวงตาของเขายกขวดเหล้าขึ้นมาแล้วเริ่มดื่มอย่างบ้าคลั่ง ลุงเฒ่าหูท่องสองประโยคสุดท้ายอย่างเบาๆยืนขึ้น และเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ ค่อยๆนำขวดเหล้าเล็กๆออกจากใต้เคาน์เตอร์ด้วยมือของเขา มาเถอะลู่ฝานดื่มขวดนี้ของฉันเหล้าขวดนี้ฉันเก็บไว้มาเป็น20 ปีแล้วในวันนี้เรามาเมากันให้เต็มที่ไปเลย ลุงเฒ่าหูวางขวดเหล้าขวดเล็กนี้ไว้บนโต๊ะ เปิดฝากลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทั้งห้องลู่ฝานมองดูลุงเฒ่าหูเทเหล้าให้เขาหนึ่งถ้วยด้วยสายตาคลุมเครือเพราะความมึนเมาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าทำไมเหล้านี้ถึงเป็นสีเขียว ใบหน้าของลุงเฒ่าหูสงบและไม่ได้มีอาการเมาเลยแม้แต่น้อยเขาพูดเบาๆว่าคุณดื่มมากเกินไปแล้ว ลู่ฝานยิ้มและพูดว่าใช่ฉันดื่มมากเกินไปแล้ว ฉันขอลิ้มรสเหล้าถ้วยนี้ของคุณว่ามีอะไรแตกต่างกันหรือไม่ ลู่ฝานเงยศีรษะขึ้นและเทเหล้าเข้าปากทั้งถ้วยลู่ฝานรู้สึกเพียงเริ่มจากคอของเขาราวกับว่ามีไฟพุ่งตรงเข้าไปในอกและท้องของเขาใบหน้าทั้งหมดของลู่ฝานเปลี่ยนเป็นสีแดง ลุงเฒ่าหูเทเหล้าให้ลู่ฝานอีกถ้วยและกล่าวว่าดื่มต่อไป เหล้านี้แรงพอไหม ลู่ฝานรู้สึกว่าตัวเองแทบจะพูดอะไรไม่ออกแล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สำลักออกมาสองคำว่าแรงมาก หลังจากพูดจบลู่ฝานก็ดื่มเข้าไปอีกถ้วย คราวนี้ความรู้สึกมันยิ่งรุนแรงมากขึ้น ดูเหมือนว่าลู่ฝานจะได้ยินเสียงกระดูกของเขาแตกเลือดของเขาพุ่งขึ้นและดวงตาของเขาก็เริ่มเบลอเล็กน้อย ลู่ฝานลุกขึ้นยืนและกล่าวว่าลุงเฒ่าหูดูเหมือนว่าฉันจะเมาแล้วจริงๆไม่ได้ ฉันต้องกลับก่อนแล้ว ลู่ฝานเดินออกไปอย่างเซ่อๆลุงเฒ่าหูมองไปที่แผ่นหลังของลู่ฝานและกล่าวว่าวันหลังอย่าลืมมาดื่มอีกนะ ฉันจะเก็บเหล้าขวดนี้ไว้ให้คุณ ลู่ฝานโบกมือและพูดว่าไม่ต้องห่วงฉันจะมาแน่นอน ลุงเฒ่าหูยิ้มและพูดเบาๆว่าคุณต้องมาอย่างแน่นอน ลุงเฒ่าหูโบกมือเบาๆเห็นเพียงขวดเหล้าลอยขึ้นมาอย่างนุ่มนวลราวกับมีผีวิญญาณควบคุมอยู่จากนั้นก็บินกลับเข้าไปในเคาน์เตอร์ ลุงเฒ่าหูเคาะโต๊ะด้วยนิ้วของเขาอย่างมีระเบียบสั่นศีรษะและร้องเพลงเบาๆขึ้นมา ภูเขาแม่น้ำ 8,000 ไมล์เล่นผ่านด้วยกระบี่และท้องฟ้าแจ่มใส9ชั้นเรายังฝันยังตื่นเพียง3จอกรู้สู่ธรรมะเพิ่มเป็น6กลมเข้าใจเรื่องฟ้าดิน ความสนุกหยินหยางอยู่ในจอกชีวิตมันอยู่ในเหล้าไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะไปแห่งใด ใครจะหัวเราะเยาะฉันฉันจะหัวเราะเยาะใคร ระหว่างทางกลับบ้านสายลมเหนือส่งเสียงหวีดหวิวและหิมะที่ปลิวไสวกระทบหน้าลู่ฝานราวกับมีดแต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย ร่างกายของเขาโซเซและเดินกลับไปที่ตระกูลลู่เขาสามารถมองเห็นประตูได้จากระยะไกล แต่ในเวลานี้จุดศูนย์ถ่วงใต้ฝ่าเท้าของเขาไม่เสถียรและลู่ฝานก็ล้มลงกับพื้น เมื่อนอนอยู่บนพื้นลู่ฝานรู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่มีกำลังมีเพียงความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา สติค่อยๆจางลงลู่ฝานนอนอยู่บนพื้นโดยไม่ลุกขึ้นมาและหิมะที่ตกหนักก็ค่อยๆปกคลุมร่างกายของเขา รังสีของแสงสว่างขึ้นจากร่างกายของเขาและหายไปอย่างไร้ร่องรอยร่างกายของเขาทำเสียงต่ำรูขุมขนของร่างกายเปิดออกและมีกระแสอากาศหมุนวนรอบตัวเขามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หากปรมาจารย์วิชาบูอยู่ที่นี่พอดีพวกเขาจะร้องอุทานแน่นอนเพราะสถานการณ์ปัจจุบันของลู่ฝานนั้นคล้ายคลึงกับการกลับเนื้อกลับตัวใหม่อีกครั้งในตำนานวิชาบูมากเกินไป นิมิตเหล่านี้กินเวลาไปเป็นชั่วโมงและลู่ฝานก็ตื่นขึ้นอย่างสบายๆร่างกายของเขาแข็งทื่อเล็กน้อยและเมื่อขยับตัวมันก็เกิดเสียงที่คมชัดขึ้นมา เมื่อเขาลุกขึ้นลู่ฝานสะบัดลมและหิมะออกจากร่างกาย รู้สึกว่าร่างกายของเขาแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อยแต่ก็พูดไม่ถูกว่าความแตกต่างนั้นคืออะไร เมื่อเดินกลับไปที่ประตูบ้านของตระกูลลู่เพิ่งเดินเข้าไปลู่ฝานก็เห็นลู่หมิงกำลังพาจางเยว่หานเดินเล่นรอบบ้านตระกูลลู่และรอบข้างยังมีกลุ่มลูกศิษย์ของตระกูลอยู่ด้วย คนเหล่านี้บางคนลู่ฝานรู้จักและบางคนก็เคยเจอกันหลายครั้งแต่ก็ไม่มีความประทับใจที่ดีอะไรเลย เมื่อได้ยินว่ามีคนเข้ามาจากข้างหลังเขาลู่หมิงก็หันศีรษะของเขามา เมื่อเห็นว่าเป็นลู่ฝานลู่หมิงก็ยิ้มเยาะที่มุมปากของเขาอีกครั้ง ลู่หมิงดึงตัวจางเยว่หานเดินไปข้างหน้าช้าๆพูดกับลู่ฝานว่ามาเลย น้องชายไอ้ขยะขอแนะนำให้นายรู้จักสักหน่อย นี่คือคุณจางเยว่านทักทายกันหน่อยเถอะ จางเยว่หานได้ก้มศีรษะลงแล้วดูเหมือนว่าจะเขินอายเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วเธอไม่กล้าที่จะมองเข้าไปในดวงตาของลู่ฝานเลย ลู่ฝานไม่พูดอะไรและหันหลังกำลังจะเดินจากไป ลู่หมิงเลิกคิ้วทันทีและจ้องไปที่ลู่ฝานด้วยสายตาที่เย็นเฉียบในความเห็นของเขา คนไร้ค่าที่กล้าวางมาดต่อหน้าเขาย่อมมองหาการเฆี่ยนตีอย่างไม่ต้องสงสัย ชายหนุ่มตัวอ้วนเล็กน้อยที่อยู่ถัดจากเขาก้าวไปข้างหน้าและห้ามลู่ฝานไว้ให้ลู่หมิง น้องลู่ฝาน นายไม่พูดอะไรสักคำก็อยากจะเดินจากไป มันเสียมารยาทเกินไปหน่อยไหมอย่าทำให้ตระกูลลู่ต้องขายหน้าไม่ใช่ว่าไร้ประโยชน์จนเป็นใบ้ไปแล้วงั้นเหรอ หลังจากพูดจบลู่หมิงและคนอื่นๆต่างก็พากันหัวเราะขึ้นมา ลู่ฝานเงยหน้าขึ้นมองเขาชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่ชายของเขาอีกคนแต่เป็นเพียงญาติห่างๆเขาชื่อว่าลู่เทียนกังและเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลู่หมิง ลู่ฝานพูดอย่างช้าๆว่ามันไม่ใช่เรื่องของนายอย่ามาขวางทาง ลู่เทียนกังโกรธขึ้นมาทันทีและผลักลู่ฝานด้วยความแรง ลู่ฝานรู้ดีกับความแข็งแกร่งของลู่เทียนกังแดนฝึกร่างชั้น5มันแข็งแกร่งกว่าเขามากว่าตามเหตุผลแล้วด้วยความแข็งแกร่งของลู่เทียนกังมันจะไม่เป็นปัญหาที่จะผลักเขาให้ล้มลงในครั้งเดียว แต่คราวนี้ลู่ฝานกลับไม่ได้ถอยหลังเลยแม้แต่ก้าวเดียวร่างกายเขาแค่โยกไปมาเล็กน้อยและก็ยืนนิ่งได้แล้ว มองขึ้นไปที่ลู่เทียนกังลู่ฝานกล่าวว่านายอยากจะต่อสู้งั้นหรือ พูดได้คำเดียวว่า ทำให้มือของลู่เทียนกังที่ยกขึ้นมาปล่อยลงอีกครั้งดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโกรธแต่ลู่เทียนกังก็ยังไม่กล้าที่จะเอื้อมมือออกไปตีลู่ฝาน หนึ่งข้อในนั้นที่เข้มงวดที่สุดคือห้ามกลั่นแกล้งคนที่มีอายุน้อยกว่าพอดีเลยลู่ฝานมีอายุน้อยกว่าลู่เทียนกัง1ปีและอายุยังไม่ถึง18ปีถ้าลู่เทียนกังกล้าที่จะสู้กับลู่ฝานงั้นสิ่งที่รอคอยลู่เทียนกังก็คือจะต้องถูกกักขังอย่างน้อย100 วันสำหรับชายหนุ่มคนหนึ่งแล้ว ลู่เทียนกังกัดฟันของเขาและพูดว่าลู่ฝานนายคอยดูเถอะฉันจะไม่ตีนายในตอนนี้ แต่นายจะไม่สามารถหนีไปได้ในช่วงเทศกาลเซ่นไหว้ประจำปี เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะจัดการนายจนฟันร่วงหมดปากไปเลยทีเดียว ลู่ฝานมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาเขาไม่ได้อยากจะพูดอะไรที่ไร้สาระเลยแม้แต่คำเดียวและเดินตรงจากไป ลู่เทียนกังโกรธจัดยังอยากจะห้ามลู่ฝานแต่ลู่หมิงกลับหยุดลู่เทียนกังและกล่าวว่าช่างมันเถิดจะไปสนใจอะไรกับไอ้ขยะคนหนึ่งล่ะ เสียงของลู่หมิงดังขึ้นโดยเจตนาเพื่อให้ลู่ฝานได้ยิน เขาตบไหล่ลู่เทียนกังและพูดว่ารอเทศกาลเซ่นไหว้ประจำปี นายก็ค่อยจัดการเขาอย่างสาสมไปเลย หลู่เทียนกังหัวเราะและกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลฉันจะทุบตีเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถดูแลตัวเองได้ทำให้เขากลายเป็นคนสูเปล่าที่ไม่สามารถลุกจากเตียงได้ หลังจากพูดจบลู่หมิงและคนอื่นๆก็หัวเราะขึ้นมาอีกครั้ง จางเยว่านซึ่งยืนอยู่ข้างๆก็หัวเราะกับเขาด้วยงั้นแหละ ลู่ฝานเดินกลับไปที่ลานบ้านของเขาในฐานะที่เป็นทายาทสายตรงของตระกูลลู่เขามีลานบ้านเล็กๆที่รกไปด้วยวัชพืชแห่งหนึ่ง ที่จริงแล้วเมื่อเทียบกับพวกลู่หมิงและคนอื่นๆลานบ้านของลู่ฝานนั้นทรุดโทรมมากแต่ลู่ฝานไม่สนใจ มีหินอยู่ในลานบ้านหนึ่งก้อนสูงประมาณเท่าคนนี่คือหินที่ลู่ฝานใช้ฝึกวิชา เดินไปที่ก้อนหินลู่ฝานสูดหายใจเข้าลึกๆและชกต่อยเข้าที่ก้อนหินอย่างแรง ทันใดนั้นมีเสียงอู้อี้ดังขึ้นรอยหมัดก็ปรากฏขึ้นบนหินฝึกซ้อมวิชาและมีรอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นและลู่ฝานก็ตะลึงอยู่กับที่ไปเลย ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในแดกรังชั้นสามมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีผลกระทบดังกล่าวด้วยหมัดเดียวนี้ความแข็งแกร่งที่แดนฝึกร่างชั้นสี่ขึ้นไปถึงจะมีได้ เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้เขาอยู่ที่แดนฝึกร่างชั้นสี่แล้ว ลู่ฝานมองไปที่กำปั้นของเขาและไม่อยากเชื่อเลย เขาติดอยู่ในแดนฝึกร่างชั้นสามมานานหลายปีแล้วและในที่สุดเขาก็พัฒนาขึ้นไปจนได้ในวันนี้ แม้ว่าจะมีความแตกต่างเพียงระดับเดียวระหว่างแดนฝึกร่างชั้น3และแดนฝึกร่างชั้น4แต่จริงๆแล้วความแตกต่างนั้นก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เช่นกัน